สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ดธันวาไหมช่างทอน
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดธันวาหกเจ็ดเนาะ
ครับ
พรุ่งนี้ก็จะเป็นปีใหม่ปีการเริ่มที่ดีครับ เอ่อ คลิปนี้เป็นคลิปส่งท้ายปีนะครับ ส่งท้ายปีนะครับ พอดีผมจะพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเราไปดูแมคโครโกเบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไฟไหม้ครับ โอ้ย น่าสงสารเจ้าของรถ เอาไปตักกลางป่าแล้วไฟ เอ้ย กลาง กลางหน้า กลางหน้างานกลาง อ่า บ้านเฮากับกลางทุ่งนาเนาะ สังทอนเนาะ
อืม
ไฟไหม้ครับ สดสดร้อนร้อนเลย ไหม้ ไหม้ดับได้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็โทรให้ เอ่อ ในหน้าผมนะครับ ที่ในน้องชายไปดู แล้วก็ตกลงราคาซื้อขายกัน ตาที่โตนเพิ่นพี่น้อง รถรุ่นนี้ก็ไฟใหม่ดีดี
เห็น
<laughs> ไฟใหม่ดีเนาะท่านเนาะ เอาได้หลายคันแล้วเนาะรุ่นนี้เนาะ
เนี่ย ไป
อืม
ไฟใหม่
ไฟไหม้หลายคันมากนะครับ รถรุ่นนี้ บางครั้ง เอ่อ ผมก็ซื้อแบบผมไม่ได้ตัดคอนเทนต์ลง แต่วันนี้ผมจะพา เอฟ ซี เรา อ่า เดี๋ยวแวะปั๊มซื้อกาแฟหน่อย ผมจะพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเราไปชมนะครับ ว่าไฟไหม้ยังไงเกิดเหตุแบบไหน โดยมากก็สายไฟครับ สายไฟที่ไม่ค่อยได้ดูแลรักษาเกิดไฟช็อต เกิดไฟลัดวงจรไหม้ กล่องเกิ่งอะไรไม่เหลือ ไหม้หมดเลย <laughs> เอ้าโอเค เดินทางกัน เดี๋ยวผมแวะปั๊มซื้อกาแฟ แล้วผมจะพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเราไปดูนะครับ เอามาครับ หลังจากที่หลงทางไป ผมกับช่างทอนวิ่งจนหัวหมุนเลย มาเจอวี่แววของแมคโครแล้วครับ นู่น
เหมือนแมคโครเลย
เหมือนแมคโครเลยครับ ใช่ใช่ใช่นู่นครับ นู่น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  เอาไปช่างทอนไปดูดิ นะครับ โอ้โห
ทางแม่
ทางรถดำเลียนเราก็ธรรมดาแล้ว อ้าว ตายแล้วมันจะไปยังไงเลยทีนี้เช่นช่างทอน รถย้ายก็จะไปยังไงเลยทีนี้
ไอ้ยะ
ตายแล้วเขาเห็นยังไงเนาะ ไปวิ่งไปดูครับ มา
มันเขาแล่นลงอยู่บ่
ฮะ
โอ้ยรถดับแล่นลงเว้ย
อุ้ยบ่แม่นดอก <laughs> เอาครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะ คลิปส่งท้ายปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แต่ว่าขับพ่วงอยู่ทาง พอได้
กว้างอยู่ ได้อยู่หรอก
กลับขับกลับรถให้หน้าได้ไง
ได้ ลงได้อยู่ นู่นครับแมคโครครับ นู่น
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วพาผจญภัยพาเที่ยวไปฮะ เสียงแทบจะไม่มีแล้วนอนดึกช่วงนี้ แต่ว่าสิบ ล้อเรามาย้ายมันจะมายังไง
สิบโล
รถเคนก็จะมายังไง ตาย มาคิดยากแท้นอ
รถแล่นสวนเลยนะ
อืม มาครับเจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้วเจอรถแล้วครับ อ่ะดูดูดูโอ้แสบตา นู่นนู่นนู่นเห็นไหมครับ เดี๋ยวหาทางลงก่อน ลงทางไหนช่างทอน เอาไป รถซื้อมาใหม่ๆอ่ะซื้อมาได้ยังไม่ถึงสามเดือนเลย โอ้ตายทางทอน
โอ้ทางสิบล้อสิแล่นลงเลย
มันจะลงไปย้ายยังไงเนาะเราทีนี้ นี่ เขาป้องใดกับเขาเอา
ลงเลย
มาครับถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนะครับ อึบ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  ไปไปดูกันครับ เป็นอย่างไร
นี่ครับบุงกี้อยู่ดินก็ได้
โอ้ ไม่ยังไงเนี่ย ว่าไปแล้วก็น่าเห็นใจเพิ่นเนาะ หมดสิทธิ์รถ
ใหญ่เลย
ย้ายยังไงช่างถอนมาถอดอะไรอยู่นี่วะ เท่านั้นตัวจึงไปได้เนาะ
จะไปได้
เรามาหาวิธีครับ โอ้น้ำไม่ลงหรอกทางทอน
นั่นนั่นตัว
น้ำไม่ลงง่ายหรอกเอามาครับมาดูมาดูมาดูพอดู เห็นหน้างานแล้วปวดหัวเลยผม จอดนี่ก็ได้เดินไปเอา เอามาดูครับ โหไม่
มีคู่เวียนเออ รถไถเวียนเครื่องอย่างนี้
<laughs> เนี่ย รอยเขาเอารถไถ รถไถที่ บ้านเขาก็เอิ้นไถลัดเฟี้ยงไว้บ่ให้ไฟมันลามพี่น้อง เพราะว่ามันเอาไม่อยู่นะครับมาดูกันครับ โอ้น่าเห็นใจเยอะ เอามาครับ เป็นยังไงบ้างมาดูกัน บุ้งกีเขาขอคืนนะครับบุ้งกีเขาขอคืนเขาไปให้บุ้งกีตัวเก่าอยู่ที่บ้านเขา โอ้ น่าสงสารน่าเห็นใจพี่น้องเอ้ย จักสิเว้าความใดเนาะ
รถดังเกือบบอกว่าท่านนี่
ฮะ
รถดังออกมาท่านเกือบบอกว่าท่านวะอันโอ้ย
เออค่อยเท่ทิ้งลง
มีน้ำขึ้นวะน้ำเขาดับวะ
ฮะ
น้ำเขาดับ
น้ำดับรถดับเพลิงลงมาดับบ่
จังหวะนี้
ดูครับ ช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงครับ ช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงเลยสวย boom arm สวยครับ boom arm สวยมากนะครับ ดู เครื่อง วางเครื่องตัวไหนช่างทอน ดูดิ วันนี้วันหยุดนะเนี่ยช่างทอนแต่งตัวอยู่บ้านนะ <laughs> ไม่ใช่ชุดทำงานนะ ฮะ
ปั๊มใหม่จน มุนหมดเลย
ใหม่จนบ่เหลืออย่างเลย เอาช่างทอนพา เอฟ ซี เราดูดิ ดูครับ
เครื่อง <laughs> เครื่องไม่เหลืออะไรเลยครับ โอ้ เครื่องไปหมดเลย ปั๊มก็ ปั๊มไม่เหลืออะไร
เครื่องไฟไหม้หมดเลย
ไฟไหม้หมด
ที่จะได้ได้อะไรมามา มาดูสิ่งที่คิดว่าจะได้นะครับ ดูแท็กดูตัวเดินครับ สวยนะครับ ช่วงล่างได้ครับ อยู่หมดช่วงล่างนะ
คือมันห่อน
ฮะ แดดซองมันน่ะเดี๋ยว <laughs> บอกครับ เอามาดู มาดูครับ มาดูฝั่งนี้ครับทีนี้ โอ้จากจีโวจากจีวาความไหนพี่น้องเอ้ย ไหม้หมดเลย น่าเห็นใจมากนะครับ นี่เห็นไหมกล่อง หมด ไม่เหลือ แผงควบคุมหมด ไม่เหลือครับ ไม่เหลือเลย <laughs> ทำยังไงได้เนาะ ช่างทอนจะวางแผนมามาย้ายยังไง คิดหนักเลยทีนี้ ฮะ
ถอดแล้ว
ต้องมาถอดที่นี่ เราใช้เครนยก เครนเล็กยกออก
อืม
ดูครับ แท็กฝั่งนี้ อืม ผมก็ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนแล้วเนาะ โอ้ ขึ้นยากน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย สั่งทอน แต่บุ้งกีเขาซื้อใหม่นะ แต่เขาจะให้ตัวเดิม ดูบูม ชุด boom arm สวยมาก เดี๋ยวพาดูดูดูชุด boom arm ครับ อ้าว โอเคครับ ไปคุยกับ เอ่อ เจ้าของเขาแล้วก็ลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วผมนะครับ ก็คันนี้ผมจะหาวิธีย้ายนะ รับผิดชอบย้ายเองทำอะไรเอง ก็คิดหนักอยู่นะ ปวดหัวจะย้ายยังไง ช่างทอนก็ ปวดหัวครับช่างทอนอะ ถ้าวันไหนได้มาแล้วก็เดี๋ยวมาถ่าย F ให้ เอฟ ซี เราดูว่าวิธีย้ายย้ายยังไงนะครับ ผมคิดว่าต้องมาถอดนะครับ ถอดบูมถอดอาร์ม แล้วก็ถอดช่วงบนตัดช่วงล่างนะครับ ว่าจะทำยังไงต้องถอดออก แล้วไปวางไว้ที่ร้านเรานะครับ แพร่างผมต้องเอากลับเป็นแพรแบบนี้นะครับ แพร่างต้องเอากลับนะ แพร่างทั้งแพรนะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราต้องการอะไรชิ้นไหนตัวไหนทักหาผมโทรหาผมนะครับ เอ่อปั๊มเป็นยังไงเครื่องเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูตอนย้ายอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะทำยังไงถึงจะย้ายได้นะฮะ มันสุดวิสัยเนาะ สุดวิสัยนะครับ รุ่นนี้ระบบไฟก็อย่างว่าเนาะ ไหม้บ่อยๆ ผมเจอบ่อยมากรุ่นเนี้ยนะครับ ซื้อได้หลายคันแล้วในในรุ่นนี้นะ ที่ระบบไฟที่ไหม้มาจากด้านหลังแล้วลามไปถึงหัวเก๋งดีที่คนขับยังลงทันนะครับ <laughs> เอาโอเค เดินทางมาถึงท้ายคลิปละ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก สุขสันต์วันส่งท้ายปี สวัสดีปีใหม่ทุกท่าน รวยๆ เฮงๆ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่ติดตามกันที่ดูที่ชมกันทุกคลิป ทุกตอน รวยๆ ทุกท่าน ขอบพระคุณครับ